สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการแต่งปืนสามเบา เดี๋ยวเราลองมาดูว่าสามเบาในที่นี้คืออะไร นอกจากทำแล้วเบาจริง ใช้ว่าเบาจริงนะครับ เราจะมีผลพวงหรือของแถมอะไรติดมาด้วยหรือเปล่า ลองไล่ๆดูกันไปทีละข้อในสามเบานี้นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตตรวจอาวุธกับปืนในแบบก่อนนะครับโอเคครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ขออนุญาตเสียบแม็กเปล่ากลับเข้าไปนะครับครับ ไปกันที่เบาที่หนึ่งเลย ก็คือไกเบา การแต่งไกเบายอมรับเลยว่าเป็นหนึ่งในลำดับต้นๆของการแต่งปืนนะครับ ที่ปืนเกือบทุกกระบอกจะได้รับความนิยมในการทำตรงจุดนี้มาก ประมาณว่ายิ่งไกเบาเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้นนะครับ แต่เราอย่าไปพูดถึงจุดนั้นเลย เราพูดถึงเรื่องของการหรือกรรมวิธีการในการทำให้ไกเบากันดีกว่านะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเป็นปืนในตระกูล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือปืน ซี แซด ตัวนี้นะครับ จะทำให้ไกเบาลงนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เองจะมีตัวเมนสปริงตรงนี้นะครับ ที่มีหน้าที่ยันนกสับ ฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนเมนสปริงตรงนี้นะครับ ให้เป็นสปริงที่มีค่า เค น้อยลง สปริงอ่อนลงว่าอย่างนั้น การเดินไกนะครับ ก็จะเดินได้เบาลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแรงยันที่เซียกับนกขบกันอยู่นะครับ ก็จะมีแรงกดน้อยลงตามนั้น ในตัวของ ซี แซด ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ นอกจากตัว main spring ที่สามารถปรับแต่งได้แล้วนะครับ นะครับ ตัว ซี แซด main spring นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือสปริงคืนไกที่อยู่ตรงบริเวณนี้ สปริงคืนไกนะครับ หน้าที่ก็ตามชื่อเลย เมื่อเราลั่นไกไปแล้วนะครับ มีหน้าที่ยันให้ไกกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ก็จะมีแรงต้านอยู่เมื่อเรากดไกลงไป เพราะนั้นเมื่อเปลี่ยนสปริงตัวนี้นะครับ แน่นอนไกเบาลงแน่นอน ซึ่งการเปลี่ยนสปริงตรงนี้ไม่ค่อยส่งผลอะไรกับตัวปืนมากเท่าไหร่ นอกจากทำให้ไกเบาลงอย่างที่เราต้องการนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยซะทีเดียวนะครับ main spring หรือสปริงนกสับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าสปริงนกสับ สปริงตัวนี้มีหน้าที่ทำงานร่วมกับนกสับ นั่นก็คือส่งแรงไปยังนกสับเมื่อเราเดินไกนะครับ นอกจากจะทำหน้าที่ร่วมกับนกสับแล้ว main spring ตัวนี้ยังทำหน้าที่ในการต้านลำเลื่อนหรือสไลด์ถอยหลังด้วยนะครับ สังเกตก็คือถ้าเราง้างนก เราจะสามารถขึ้นลำหรือบริหารลำเลื่อนได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อย ซึ่งแทบจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่าปืนยังมีสปริง recoil ที่ทำหน้าที่หลักๆตรงนี้อยู่ ปัญหาที่เราพบได้จากการเปลี่ยน main spring หรือสปริงนกสับให้เบาลง นั่นก็คือการยิงแล้วกระสุนสับไม่แตกนะครับ บางนัดแตก บางนัดไม่แตก ซึ่งนัดไหนที่แตกก็ดีไป นัดไหนที่สับไม่แตก ก็กลายเป็นกระสุนด้าน กระสุนที่ยิงไม่ออกอยู่ในปืน ซึ่งก็ต้องเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาการติดขัดของตัวปืนต่อไป ซึ่งก็การแก้ปัญหาตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็คือ หนึ่งเลย ทดลองยิงว่าปืนของเราสับกระสุนทุกยี่ห้อทุกนัด แตกหรือเปล่า ถ้าไม่นะครับ สิ่งที่นิยมกันก็คือเปลี่ยนสปริงเข็มแทงชนวนอีกทีหนึ่งให้เบาลงเช่นกัน แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังอีกเช่นกัน เพราะว่าสปริงเข็มแทงชนวนก็คือมีหน้าที่ต้านนะครับ ถ้าเบาลงอ่อนลงในกรณีที่ปืนหล่นแล้วเอาหน้าทิ่มลง ตัวเข็มแทงชนวนมีน้ำหนักมีมวลนะครับ สปริงตัวนี้เบาลงอ่อนลง ก็อาจจะเกิดกรณีของปืนหล่นแล้วลั่นได้เหมือนกัน อาจจะเกิดได้น้อย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นอยู่กับความสูงความแรงในการหล่นด้วยนะครับ การแต่งปืนอีกประเภทหนึ่งที่ก็บอกเลยว่าเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ ได้รับความนิยมพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็คือการปัดแต่งขัดปาดชิ้นส่วน บางชิ้นส่วน นะครับ ที่เป็นอะไหล่บางชิ้น เพื่อให้ราบเรียบลื่น ไก smooth มากขึ้น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ถือว่า เป็นจุดที่ พูดจริงๆแล้วคือไม่น่าทำจริงๆนะครับ นั่นเพราะว่า อะไหล่ที่มาจากโรงงานนะครับ เมื่อเขาตั้งค่าหรือ อทำให้มัน เหมาะสมลงตัวกับปืนแล้ว อะไหล่นั้นจะผ่านการ ชุบแข็งนะครับทำให้ผิวสัมผัสแข็งแกร่ง แข็งแรงมากขึ้น เมื่อเราปาด เอาตรงส่วน ที่ชุบแข็ง ออกไปนะครับ ความแข็งแรงแข็งแกร่งของ ชิ้นอะไหล่นั้นก็จะลดลงสึกหรอเร็วมากขึ้น ปัญหาที่ตามมาก็คือ เสียล้มนกล้ม นะครับ ทำให้ปืนมีปัญหาได้ นั่นคือปัญหาที่ มักจะเกิดกับปืนที่แต่งแบบ ไกเบานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแต่งปืนให้ไกเบา ลองหาวิธีที่ ทำให้ปืนเรา ไม่มีปัญหาและมีอายุการใช้งานได้ยาวนาน เราไปต่อกันที่เบาที่สองกันเลยนะครับ นั่นก็คือ แต่งสปริงเบา แต่งสปริงเบาในที่นี้ ก็คือ recoil spring ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ตรงตำแหน่งนี้ จะมีหน้าที่ ในการรับแรง recoil จากสไลด์นะครับ แล้วก็ส่งให้สไลด์กลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริง recoil ที่มีค่า K มากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นสปริงที่มีค่า K น้อยลงนะครับ อันนี้ประมาณ เก้า ปอนด์เองนะครับ เอาละครับ ข้อดีของการเปลี่ยน recoil spring นะครับ ก็คือทำให้เรา บริหารกลไกหรือขึ้นลำปืนได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะหลายๆท่าน ชอบที่จะบ่น ชอบที่จะบอกว่า สไลด์ของ ซี แซด เองนะครับ ขึ้นลำได้ยากมาก สไลด์เล็ก ทำยังไงให้ขึ้นลำง่ายๆนะครับ หนีไม่พ้นนะครับ วิธีนี้ที่ช่วยได้ก็คือ เปลี่ยน recoil spring นะครับทำให้เราขึ้นลำบริหารกลไกได้ทุกจังหวะ แต่ปืนกระบอกนี้ยังเป็น recoil spring เดิมนะครับ ถ้าเราฝึกฝน นะครับ เราทำบ่อยๆ มันก็ช่วยได้โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนสปริงเลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ทำให้ เราบริหารกลไกขึ้นลำได้ง่ายจริงๆนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ข้อดีข้อต่อไปของ การเปลี่ยน Recoil Spring ให้เบาลงให้อ่อนลงนะครับ ก็คือ เมื่อ Recoil Spring อ่อนลงแน่นอนนะครับ ตัวสไลด์ นะครับ ก็สามารถที่จะ วิ่งกลับนะครับ ถอยหลังกลับได้เร็ว มากขึ้นนะครับ เมื่อสไลด์ถอยหลังกลับได้เร็วมากขึ้น ก็จะทำให้การยิงนะครับ ในนัดต่อไป วนรอบวนลูปได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือข้อดีของการเปลี่ยน Recoil Spring ในข้อที่สองนะครับ ทีนี้ เราลองมาดูว่า แล้วข้อเสียที่ตามมาล่ะ เบาได้ดั่งใจแล้ว แล้วข้อเสียล่ะคืออะไรนะครับ แน่นอนแล้วล่ะครับ นอกจาก การเคลื่อนที่ถอยหลังกลับมาเร็วแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือความแรง ที่เราหนีไม่พ้น สไลด์กับโครงปืนนะครับ จะกระแทกกันอย่างรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากค่าสปริงที่ต้านอยู่ มันอ่อนลงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะมีการกระแทกอย่างรุนแรง ดังนั้นนะครับ ดังนั้น โอกาสที่โครงปืน หรือสไลด์ปืน จะแตกหักร้าวเสียหาย มีแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้า เอาไปยิงในลูกกระสุนที่ มีความแรงความเร็วสูงนะครับ ก็ยิ่งมีโอกาสนะครับ น้ำหยดลงหินนะครับ มีโอกาสแน่นอนสักวัน ตอนนี้ที่ปืนเรายังอยู่ได้โดยที่เราแต่งไปแล้ว และยังอยู่ได้ก็ถือว่ายังเป็นโชคดีของเราอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียซะทีเดียว เมื่อกี้ข้อดีก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดู วิธีการ ที่จะ ช่วยให้โครงปืนของเรานะครับ กับเฟรมปืนของเราไม่ต้องกระแทกกันอย่างรุนแรง มันจะมี เป็นยาง buffer รองอยู่ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูนะครับ ในตัวปืน ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ นะครับเห็นยาง buffer อยู่ ยาง buffer ตัวนี้นะครับ จะช่วยรอง นะครับ เวลา โครงปืน กับสไลด์นะครับ ช่วยกัน ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานการทำงาน อาจจะ ไม่แตกหักเสียหายเลยนะครับ แต่ว่าต้องหมั่นตรวจดูนะครับว่า ตัว buffer ตัวนี้ใช้งานมา ยาวนานมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเราไม่หมั่นตรวจสอบดูนะครับ เกิด เสื่อมสภาพยางเสื่อมสภาพแตกขาดแล้ว ติดอยู่ในนี้นะครับ ก็จะทำให้กลไกการทำงานของปืนติดขัดได้เหมือนกันนะครับ หมั่นตรวจสอบดูนะครับ ปืนของเราก็ ไม่ช้ำด้วยนะครับ เนื่องจากมียางมาคอย รับแรงกระแทกตรงนี้นะครับ กันได้ เรามาดูตรงจุด ข้อเสียข้อที่สองนะครับ ข้อเสียข้อที่สองของการเปลี่ยน สปริง recoil ตรงนี้นะครับ ถ้า ค่าความแข็งของสปริง นะครับ ไม่สัมพันธ์กัน กับการทำงานกับวงรอบของปืนนะครับ โอกาสที่จะ มีการติดขัดจากการ คายปลอกเก่า หรือ ป้อนกระสุนนัดใหม่เข้าไป มีสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเออตอนที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนที่เราเปลี่ยนแล้วต้องไปยิงทดสอบดูนะครับว่าการป้อนกระสุนราบเรียบ ดีไหม มีติดขัดหรือเปล่า ป้อนไม่เข้าป้อนไม่สุดไหม นะครับ ขอรั้งปอกรั้งเอากระสุน นัดเดิมออกมาหรือเปล่านะครับ ที่เป็นเช่นนี้นะครับ ที่เป็นเช่นนี้ ก็เนื่องจากว่านะครับ ถ้า ค่าของค่า K ของ สปริงไม่สัมพันธ์กัน นะครับ สมมุติว่าในกรณีที่ค่า K อ่อนน้อยมากแล้วกันนะครับ เรายิงกันจนแหลกลานเราอาจจะไม่เปลี่ยนสปริงนะครับ ยิงกันจน สปริงนั้นหมดสภาพสปริงนั้นล้านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสไลด์ถอยหลังกลับ เร็วมาก เพราะว่าการต้านมันมีน้อยถูกไหมครับ สไลด์ถอยหลังกลับมาเร็ว ซึ่งบางที ปลอกกระสุนยังขยายอัดแน่น เต็มรังเพลิง นะครับ แต่สไลด์ถอยหลังขอเกี่ยวปลอก ขอรั้งปลอก ดึง ออกมาได้แค่ ตรง จานท้าย แต่ ปลอกกระสุนยังบวมคับคารังเพลิงอยู่เลย ก็จะมีอยู่สองกรณีก็คือ ปลอกกระสุนฉีกขาดออกมานะครับ กับ ขอรั้งปลอกหัก นะครับ มีอยู่สองกรณีนี้ นี่กรณีที่ ค่า K สปริงไม่สัมพันธ์กันกับวงรอบการทำงานของปืนนะครับ หรือ อีกกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือ กระสุนนะครับ ป้อนไม่เข้า เนื่องจาก ค่า K สปริงอ่อนเกินไปนะครับ พอเลื่อนกลับไปนะครับ สปริงนะครับ ไม่มีแรงดัน ที่จะป้อนกระสุนเข้าไปให้สุด กลายเป็นรังเพลิงปิดไม่สนิทยิงไม่ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ทีนี้ มีคนถามว่า ถ้าอย่างนี้เราก็ใส่สปริงที่ มีค่า K แข็งๆเลยได้ไหม ถามว่าได้ไหม เราจะใส่นี่ครับ ได้อยู่แล้วนะครับ ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ จะเกิดตามมาถ้าเรา ใส่สปริงที่มีค่า K มากๆ ซึ่งไม่สัมพันธ์กับวงรอบการทำงานของปืนนะครับ แน่นอนแล้วแหละว่าค่า K แข็ง ปืน ตัวโครงปืนกับสไลด์ ไม่กระแทกกันอย่างรุนแรงแน่นอน ไม่ช้ำนะครับ ถนอมปืนได้นะครับ แต่วงรอบการทำงานของปืนนะครับ เนื่องจากค่า K สปริงแข็งมากนะครับ การเคลื่อนที่ถอยหลังกลับ ของสไลด์ อาจทำได้ไม่สุดไม่เต็มที่นะครับ เพราะนั้นกระสุนนัดต่อไป ที่จะป้อนนะครับ ที่จะป้อน อาจจะขึ้นมาไม่ได้ กระสุน ใช้ว่าปลอกกระสุนแล้วกันนะครับ ปลอกกระสุน จากการยิงนัดเดิมนะครับ เตะออกมา ไม่ไกลเนื่องจาก กระแทกบางทีอาจจะเตะออกมาไม่พ้นช่องคายปลอกด้วยซ้ำนะครับ เกิดการติดขัดภายใน นะครับ เพราะฉะนั้น หากเราจะ เปลี่ยน สปริง recoil ตรงนี้นะครับ ต้องใช้สปริงที่ มีคุณภาพหรือใช้ยี่ห้อที่มีการทดสอบแล้วว่าไม่ส่งผลกับการทำงาน หรือกลไก ของปืนนะครับ ใช้ในยี่ห้อที่ไว้วางใจได้ และก็หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ อย่าลืม ใส่ยาง buffer รองแบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญ ต้องไปทดลอง ทดสอบยิงดูด้วยจริงๆนะครับ ว่าทำการป้อนกระสุนราบเรียบดีไหมนะครับ ไปต่อกันที่เบาที่สามนะครับ แต่งปืนเบา แต่งปืนเบาในที่นี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในโลกของ การแข่งขัน ซะมากกว่านะครับ การทำให้ปืนเบาก็ทำเพื่อให้ผ่านกฎเพื่อเอาปืนนั้นๆไปลงแข่งได้นะครับ การทำให้ปืนเบา เริ่มต้นพื้นฐานขั้นง่ายๆเลยก็คือ เปลี่ยนด้ามจับ ใน หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็อาจจะมีการหาวัสดุหาอะไรที่น้ำหนักเบา ที่เป็นด้ามนะครับ มาเปลี่ยนเพื่อลดน้ำหนักของปืน แต่ถ้าน้ำหนักยังเกินไม่ผ่านนะครับ ปัจจุบันมีเครื่อง ซี เอ็น ซี อยู่ในบ้านกันแล้วนะครับ มีสำนักที่รับทำต่างๆมากมายนะครับ ก็จะมีการ กัดเจาะ โครงปืนนะครับ สไลด์ปืนนะครับ เพื่อลดน้ำหนักของปืน ถามว่า ข้อดีคืออะไรนะครับ ข้อดีก็คือแน่นอนละ น้ำหนักปืนเบาลง ผ่านกฎ ลงแข่งได้แน่นอน ส่วนการเจาะสไลด์ สไลด์เบาลงนะครับ เมื่อสไลด์เบาลง การเคลื่อนที่ ถอยหลังกลับ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของสไลด์ ก็สามารถวิ่งได้เร็วขึ้น วงรอบการยิงนะครับ วงรอบการยิงซ้ำนัดต่อไปนัดต่อเนื่องก็สามารถทำได้เร็วขึ้น นะครับ แล้วข้อเสียล่ะ แน่นอนครับ เหล็กทั้งแท่ง กับเหล็กที่ เป็นโครงมีลักษณะแบบเจาะเจาะเจาะให้พรุนนะครับ ตามลวดลายตามที่เราจะชอบนะครับ แบบไหนแข็งแรงกว่า เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ แบบทั้งแท่งนะครับ แข็งแรงกว่าแน่นอน ซึ่งก็ เช่นเดิมแหละนะครับ คนที่ครอบครองอยู่ก็อาจจะบอกว่านะครับ ยิงมาไม่รู้จักเท่าไหร่ละ ยังไม่พังเลย นะครับ เราอาจจะยังโชคดีอยู่ ขอย้ำคำเดิมนะครับ น้ำหยดลงหิน ยังไงก็ต้องมีวันหนึ่งถ้าเราไม่ ดูแลรักษา อาจจะต้องดูแลรักษามากกว่าปกติ ใช้กระสุนแรงสูงก็อาจจะเสี่ยงมากกว่านิดนึงนะครับ ขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น นะครับ โอเคครับ กับ สามเบาพอจะเข้าใจกันนะครับว่าสามเบามีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งเลย ไกเบา สอง สปริงเบา สปริง recoil เบา สาม ปืนเบานะครับ เราได้รู้แล้วว่าสามเบานั้นคืออะไร แล้วก็ข้อดีของการทำสามเบา แล้วก็ข้อเสียและสิ่งที่จะตามมากับสามเบานั้นนะครับ ส่วนท่านใดที่คิดจะทำอะไรกับปืนของท่านนะครับ บอกเลยปืนของท่าน ท่านมีสิทธิ์ทำได้เต็มที่นะครับ ใช้วิจารณญาณเอานะครับว่าเราจะทำหรือไม่ทำดี เราทำเพื่ออะไร ถ้าเป็นปืนใช้งานปกติทั่วไป เราควรจะทำไหม ถ้าไม่จำเป็นต้องอามีกฎนั่นกฎนี่หรืออะไรนะครับ เพราะว่าในตัวปืนเองนะครับ จากโรงงานเองก็มีค่ามาตรฐานสูงสุดเท่าที่โรงงานจะทำออกมาให้เราได้ใช้งานแล้วนะครับ คือไม่ว่าจะค่าความแข็งความอ่อนของไกของสปริงของจุดที่ใช้งานต่างๆ ผมคิดว่าโรงงานก็ออกแบบมาได้ลงตัวแล้ว ถ้าเราไม่ได้อะไรมากมาย ใช้ของเดิมๆที่มาจากโรงงานผมว่าก็ไม่ได้แพ้ปืนที่ต้องมาแต่งเลยนะครับ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลของท่านนะครับ ปืนของเราเราอยากจะแต่ง เงินของเราเราอยากจะซื้ออุปกรณ์แต่ง เราทำได้เต็มที่นะครับ อันนี้อยู่ที่ตัวทุกท่านเองเลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่นั่งชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ